I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแต่งรูปแอป PicsArt กันบ้างดีกว่านะครับ ไม่ได้แต่งนานแล้วจัดไปนะครับ PicsArt หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู before กันก่อนนะครับ วันนี้ก็จะสอนตัดพื้นหลังแบบง่ายๆกันแล้วกันนะครับ เอาแบบง่ายๆนะ เดี๋ยวให้ดู before ก่อน before ก็ไม่มีอะไรเลยเนาะ เดี๋ยวเปิดรูปมาก่อนแล้วกันนะครับ ก็เทคนิคนะครับ เราจะใช้วิธีการเลือกนะครับ อันนี้ไม่เคยสอนแบบวิธีนี้มาเลยนะ ไปดูฝรั่งมาทำมานะครับ ก็คือใช้ภาพปะติดนะครับ ไปที่อันแรกก่อนนะ บวกก่อนนะครับ แล้วก็ปะติดครับ ภาพปะติดเห็นไหมครับ ปะติด เลือกรูปมาสองรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาชนกันนะครับ มาตัดพื้นหลังออก อ่ะ เดี๋ยวผมเลือก อ่า รูปผมเองก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาคุณแฟนละกันนะครับ ปึ๊บ ส่วนอีกรูปหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่มีรูปนี่มันมีตรงนี้นะครับ ด้านบน แล้วก็ไปที่ แต่งได้ฟรีครับ อันนี้รูปของเขาให้เราใช้นะครับ เพื่อนๆก็ search เลยครับ หาที่ชอบเลยครับ เนี่ย อันไหนชอบก็จัดไปนะครับ เดี๋ยวผมเอาสักอันหนึ่งเนาะ อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกัน เนี่ยเลือกสองอันนะ เลือกสองอัน แล้วก็ถัดไปด้านบนนะครับ ถัดไป ปึ๊บ ดูกันเพลินๆครับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบ short อันนึง แล้วก็ยาวอันนึงนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้ามาดูได้ถูก อ่ะ จะเจอสองอันแบบนี้ใช่ไหม เราก็ไปที่ด้านล่างนะครับ นี่ตรงนี้เลือกเป็นอันนี้เลยนะครับ มันจะแยกเฟรมออกจากกันเป็นอิสระ นี่เลยครับ แยกออกจากกันแล้ว ส่วนสัดส่วนเนี่ย ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็เลือกได้เลยนะ ผมเอาด้านเท่านะ ด้านเท่านะครับ อันนี้คือ before เห็นไหม อันนี้คือ before นะครับ เดี๋ยวเรามาดู after กันนะครับ ก็เดี๋ยวซูมรูปนี้แตะแล้วก็ซูมนะครับ ขยายใหญ่ๆเลยนะฮะ วางเลยนะครับ แล้วก็ให้มันมาอยู่ด้านล่างก็ตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ด้านล่างใช่ไหม ทีนี้ก็ไปเลือกรูปของเราอีกรูปหนึ่งปุ๊บ แตะทีนึงก่อนแล้วก็ขยายหน่อยนะครับ แล้วก็ยังลบด้านบนเห็นปะแต่ก็ไปตรงนี้เลย บุคคลนะครับ ถ้าบุคคลเนี่ยมันตัดอัตโนปุ๊บ เรียบร้อยครับ เห็นไหม ง่ายมากนะจ๊ะ ถูกก่อน ถูกก่อน แล้วก็ถึงจะขยับมันได้อะ แล้วก็ขยับ อ่า เห็นไหม ง่ายๆ ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากลบเพิ่มก็ลบเอานะ ผมไม่ลบนะ เดี๋ยวมันนานนะครับ แล้วก็กด ถ้าโอเคแล้วค่อยกดถัดไปนะครับ เห็นไหม ทีนี้มัน มันลิงก์อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ เนี่ย เสร็จละ ง่ายๆนะครับ อันนี้ after ทีนี้มาดูขั้นตอนการแต่งนะครับ ถ้าจะแต่งก็ ถ้าใช่ผมแต่งนะ ผมก็จะไปที่ เอ่อ เบอร์แล้วกัน ผมเอาเบอร์แล้วกัน ปึ๊บ อ่า แล้วก็ไปที่ไม่ชัดนะครับ ใส่เบอร์หน่อย ไม่ชัด ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม เลือกที่ต้องการเลยนะจ๊ะ ที อาร์ วาย คือไม่ฟรีนะครับ เนี่ย เออ สวยเหมือนกัน เอาไม่ชัดธรรมดา แล้วก็กดยังลบอีกทีนะครับ แล้วก็ไปที่ใบหน้า ไอ้บุคคลอีกทีนะครับ แล้วก็นี่มันเบลอให้แล้ว แต่เบลอผิดจุดนะครับ เราต้อง โอ้ เดี๋ยวนะ รูปผมบังอ่ะ เดี๋ยวผมหลบ หลบผมไปก่อน นี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวสลับสีอยู่ตรงนี้นะครับ กดจึ๊ก เห็นไหม สลับแล้วด้านบนนะครับ สลับแล้ว สลับแล้ว อ่ะ ผมเอาตัวผมกลับไปก่อนนะ โอเค เห็นไหม ทีนี้ก็ตกแต่งเลยครับ อยาก อยากทำอะไรก็แล้วแต่เลยครับ ผมกดถูกไป แล้วก็ปรับตรงปรับสีอะไรหน่อยนะครับ เพื่อนๆอยากจะปรับ ตรงไหนก็ปรับนะครับ นะ เดี๋ยวผมอาจจะกดนำไปใช้เลย ชอบแล้ว ทีนี้ด้านล่างผมจะชอบแบบใส่โบเก้หน่อยนะครับ โบเก้ก็มาที่หน้ากากครับ หน้ากาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน หน้ากาก จึ๊ก อ่า แล้วก็เลือกนะครับ เลือกเลย ชอบอันไหนเลือกเลยนะครับ เอาเป็นแสงปุ๊บ เห็นไหม แสงส่องปุ๊บ มันก็จะดูแบบมาจากที่เดียวกันนะครับ ก็จะเริ่มเนียนขึ้น เพื่อนๆก็เลือกที่เพื่อนๆชอบนะฮะ หรือจะเป็นโบเก้ก็ได้ โบเก้ โบเก้ก็สวยนะ อ่ะ โอเคอยู่นะ นี่นี่นี่อันนี้สวยสวย เอาไหนดีวะทุกคน อ่ะอันนี้แล้วกัน มันดูไม่เยอะ แล้วก็ไม่น้อยเกินไป เนี่ย เสร็จแล้ว กดนำไปใช้บน บนขวาได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วมันจะมีแต่งหน้าด้วยนะ ถ้าแต่งหน้าอยู่ไหนหรอ อยู่ตรงนี้ครับ ด้านล่าง เห็นปะ เห็นคำว่า รีทัชปะ กดเลยครับ อ่ะ เห็นไหม แล้วก็เลือก auto เลยครับ มัน auto ตัวฟรีคือ auto นะครับ อันอื่นไม่ฟรีนะครับ เนี่ย ฟรีคือ auto ก็ ก็เนียนระดับหนึ่ง กดนำไปใช้บนขวา ปึ๊บ อ่ะ เนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะแบบฟุ้งฟิ้งหน่อย ฟุ้งฟิ้งหน่อยนะครับ มือถือทำได้ประมาณนี้ก็สุดยอดครับ กดนำไปใช้นะครับ กดถัดไปนะฮะ แล้วก็รอโฆษณานิดหนึ่งนะครับ ทุกสื่อมีโฆษณาหมดนะครับ อ่ะแล้วก็กดถัดไปอีกทีหนึ่งแล้วก็บันทึกครับ บันทึก แล้วก็กดบันทึกอีกทีครับ ยาวหน่อย อันนี้กดปิดไปบนซ้าย ปุ๊บ มันจะเรียบร้อย บันทึกเรียบร้อยนะครับ กดทำต่อก็เป็นการกลับมาหน้าแรก จบแล้วครับ อ่ะ ประมาณนี้ before after เห็นแล้วใช่ไหม สุดยอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอเปิด after อีกทีหนึ่งเนาะ และนี่คือ after นะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สอนแต่งรูปง่ายๆเนาะ เปลี่ยนพื้นหลังนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลิงก์ด้านล่างก็มีพวก Shopee Lazada นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปเก็บคูปองนะครับ ไปสั่งซื้อของมีส่วนลดนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีคลิปแบบรีวิวสินค้านะครับ ถ้าชอบก็กดลิงก์เข้าไปซื้อได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ